If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น อย่าด่วนตัดสิน อาร์เตต้าวอนแฟนปืน ขอเวลาทำทีม 2-3 ปี มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลอ้อนวอนแฟนบอลว่าขอเวลาสัก 2-3 ปี แล้วค่อยตัดสินผลงานการทำทีมของตน โดยบอกว่ามันมีบางสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุม จนส่งผลกับการทำทีมเหมือนกัน มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ขอร้องแฟนบอลว่าให้โอกาสตนได้ทำทีมอย่างจริงจังสัก 2-3 ปี แล้วค่อยมาตัดสินผลงานของตน อาร์เตต้าเข้ามาคุมอาร์เซนอลเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 2019 ซึ่งถึงแม้เขาจะทำทีมได้แชมป์ FA ครับในซีซั่น 2019-2020 รวมถึงแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ในปี 2020 แต่ผลงานโดยรวมของทีมไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นัก โดยในนัดแรกของซีซั่น 2021-2022 ไอ้ปืนใหญ่ก็แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด ทั้งที่อีกฝ่ายเป็นทีมน้องใหม่ด้วย จนทำให้กระแสข่าวเกี่ยวกับการปลดกุนซือชาวสเปนิชถือว่ารุนแรงพอตัว อดีตมิดฟิลด์คนดังเผยว่า เราต่างก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด แต่โชคร้ายที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่สามารถควบคุมได้ ดังนั้นคุณก็ต้องปรับตัวกับมัน และทำให้ดีที่สุดเท่าที่พอจะทำได้ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณจะโดนตัดสินจากผลการแข่งขัน แต่เพียงแค่การชนะหรือแพ้ มันไม่ได้หมายความว่าคุณทำผลงานได้ดีหรือแย่สักหน่อย ในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมา ผมมีความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าเรื่องนั้นผลการแข่งขัน และในช่วงเวลานั้น มันก็มีหลายอย่างเกิดขึ้นด้วย ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะพิจารณาสิ่งต่างๆ เพราะหลายคนไม่สนใจที่จะวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในอีก 2 หรือ 3 ปี มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะมองย้อนกลับมาแล้วบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันสมเหตุสมผลแล้วก็ได้ อาร์เตต้าลั่น แข้งอาร์เซนอลไม่ระส่ำแม้เปิดสนามพ่ายน้องใหม่สุดช็อก มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลกล่าวว่า ลูกทีมของเขายังมีสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าจะออกสตาร์ทในเกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกด้วยการพ่ายให้ทีมน้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดอย่างสุดเซอร์ไพรส์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน เดอะกันเนอร์ต้องเจอศึกหนักในการเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ในเกมนัดที่ 2 วันอาทิตย์นี้ หลังจากที่พวกเขาพ่ายให้กับเดอะบีอย่างหมดรูปด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมแรกของซีซั่น อย่างไรก็ตามอาร์เตต้าก็ยืนยันว่าลูกทีมของเขายังมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและมองว่ายังมีโอกาสที่ทีมจะกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นได้ในซีซั่นนี้ เรามองในมุมต่างๆเรามีเวลา 48 ชั่วโมงก่อนเกมที่น่าทึ่ง ซึ่งเราได้สร้างความไม่แน่นอนและบางทีอาจจะรวมถึงอะไรที่คาดเดาไม่ได้ ในการจัดตัวผู้เล่นในนัดนั้นเกมเบรนท์ฟอร์ด เราพยายามทุกอย่างที่เรามีในเกมนั้นและมันก็ได้ผล เรารู้ว่าผลที่ตามมาจากภายนอกมันเป็นอย่างไรและเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ภายในทีมของเราปฏิกิริยาของนักเตะนั้นยอดเยี่ยมอย่างเหลือเชื่อมันก็แค่วันหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกเรายังมีเกมทั้งซีซั่นรออยู่และสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในสโมสรแห่งนี้กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วอาร์เตต้ากล่าวตำนานปืนโตหนุนแทมมี่ตัดสินใจถูกแล้วเลือกโรม่าก่อนอาร์เซนอลเอ็นไรท์อดีตดาวยิงของอาร์เซนอลเชื่อว่าการตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับโรม่าของแทมมี่อับราฮัมนั้น จะส่งผลดีต่อเจ้าตัวแม้ก่อนหน้านั้นจะมีข่าวเปิดเจรจากับเดอะกันเนอร์ทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยก็ตาม ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน ดาวยิงวัย 23 ปีย้ายจากเชลซีไปร่วมงานกับโจเซ่ มูรินโญ่ในทีมสตาดิโอโอลิมเปียโกที่กรุงโรมด้วยค่าตัวประมาณ 34 ล้านปอนด์เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนทางกับการเปิดตัวโรเมลู ลูกากูที่ย้ายกลับมายังทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน อาร์เซนอลตกเป็นข่าวต้องการดึงตัวอับราฮัมมาล่าตาข่ายที่เอมิเรตส์สเตเดียมเช่นกัน แต่พวกเขาก็ไม่สามารถปิดการเจรจากับนักเตะได้ซึ่งเรื่องนี้ไรตี้มองว่าเป็นผลดีกับอดีตแข้งสิงห์บลูเพราะเขาจะได้รับการดูแลจากยอดกุนซืออย่างโมรินโญ่ มีการพูดถึงเรื่องที่เขากำลังรอข้อเสนอจากอาร์เซนอลอยู่แต่ผมไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะสามารถปิดดีลนี้ได้เอ็นไรท์กล่าวในรายการ Kelly and Righty Show สำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากโจเซ่ มูรินโญ่จะเป็นคนดูแลเขาจากนั้นแทมมี่ก็จะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกในฐานะผู้เล่นที่ดีกว่าเดิม ผมว่านี่ถือเป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมของเขาเลยทีเดียวขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมายสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ตำนานหงยันแรมเดลเก่งคุ้มค่าตัว 30 ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลยอมลงทุนเดวิดเจมส์อดีตนายทวารหงแดงออกมาช่วยยืนยันว่าอารอนแรมเดลผู้รักษาประตูจากเชฟฟิลด์มีคุณภาพสูงจนคุ้มค่าเงิน 30 ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลจ่าย หลายคนอาจลืมไปแล้วว่า อารอนแรมเดลย้ายมาจากบอร์นมัธมาอยู่กับเชฟฟิลด์ด้วยค่าตัวสูงถึง 18.5 ล้านปอนด์ ฉะนั้นเมื่อเขาทำผลงานได้โดดเด่นตลอด 2 ซีซั่นหลังสุด ค่าตัวจะถูกอัพขึ้นถึง 30 ล้านปอนด์ นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ตำนานจอมเหวอกล่าวกับสกายสปอร์ต สำคัญคือเขายังอายุน้อย และจะสามารถพัฒนาขึ้นไปได้ไกลกว่านี้อีกมาก เมื่อเทียบกับพรสวรรค์การติดทีมชาติอังกฤษ ไปลุยศึกฟุตบอลยูโร 2020 ก็ช่วยการันตีได้แล้วว่าเด็กคนนี้ของจริง สิ่งที่ผมชอบในตัวแรมเดล ก็คือเขามีปฏิกิริยาในการป้องกันประตูเร็วมาก เคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว และถูกที่ถูกเวลาเสมอ เราจึงเห็นช็อต super save จากเขาบ่อยๆ ยังไงล่ะ แต่ปัญหาเดียวก็คือแรมเดล ไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่เล่นบอลกับเท้าเก่งมากนัก อาจส่งผลเสียต่อการขึ้นเกมบุกจากแดนหลัง ตามปรัชญาของมิเกลอาร์เตต้าพอสมควร แต่ของแบบนี้มันพัฒนากันได้ ช่วงแรกๆ อาจต้องเน้นในการบอมยาวขึ้นหน้าตามที่เจ้าตัวคุ้นชินไปก่อน และหากวันเวลาผ่านไป จนเขาทำทุกอย่างตามที่ผู้จัดการทีมคาดหวังได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นแหละคือช่วงที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นมือหนึ่งให้อาร์เซนอลแบบถาวร อาร์เตต้าเล็งเสริมทัพเพิ่มอีก 2 ตำแหน่ง หลังปิดดีลโอเดการและแรมเดล คริสวิตดี้นักข่าวจากฟุตบอลลอนดอน เปิดเผยว่าอาร์เซนอลยังไม่หยุดเสริมทัพ แม้จะได้มาตินโอเดการ์ดและอารอนแรมเดลเข้ามาเสริมทัพ โดยโฟกัสไปที่ตำแหน่งแบ็คขวาและกองหน้า แต่ก็ขึ้นอยู่กับการปล่อยนักเตะส่วนเกินออกจากทีม รวมถึงระยะเวลาที่เหลืออีกไม่มากของตลาดนักเตะประจำซัมเมอร์นี้ ตำแหน่งแบ็คขวา คาลัมแชมเบอร์ ที่ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ขณะที่ตัวเลือกอื่นอย่างเอ็กตอร์เบียริน เซดริก ซัวอาเรส และเอ็ดลี่เมเลนาย ก็ไม่มีคุณภาพอย่างที่อาร์เตต้าต้องการ กุนซือหนุ่มชาวสเปนิชต้องการแบ็คขวาที่มีความสามารถในการครองบอล และการจ่ายบอลได้ดี เพื่อทำให้ทีมมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการขึ้นบอลจากแนวหลัง และยังสามารถสนับสนุนเกมบุกได้ดีเช่นเดียวกับเคียแรนเทียนี่ทางฝั่งซ้าย ตำแหน่งกองหน้ายังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของปีแอร์อเมริกโอบามิยอง อเลซองเดลากาเซตและเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ถ้าหากทีมตัดสินใจปล่อยกองหน้าออกไป ทีมก็ต้องการกองหน้าใหม่เข้ามาทดแทน เนื่องจากกาเบรียลมาติเนลลี่กับโฟราลินบาโลกัน ยังเด็กเกินไปที่จะรับผิดชอบในบทบาทกองหน้าตัวหลักของทีม นักเตะในสไตล์ที่อาร์เตต้าต้องการ คือกองหน้าที่สามารถดึงตัวเองลงมาต่ำ ในการช่วยเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีม ขณะที่ก็มีความคล่องตัว ในการเข้าไปจบสกอร์ในกรอบเขตโทษได้ด้วย ก่อนหน้านี้พวกเขามีข่าวเชื่อมโยงกับแทมมี่ อับราฮัม และเลาตาโร มาร์ติเนส แต่ทั้งสองดีลไม่มีทางเกิดขึ้นแล้ว นอกจากการเสริมทัพแล้ว อาร์เซนอลมีงานในการโละนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนออกไปจากทีมอีกหลายคน ได้แก่วิลเลียน เซอัตโคลาซินัส และลูคาส ตอริล่าเป็นต้น ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย